Test test วันนี้จะพามาดูไฟของ Ulanzi นะครับ
ผมจะพามาดูเจ้าตัว Ulanzi VL66 ตัวนี้ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูแสงไฟในห้องกัน เปรียบเทียบแสงไฟในห้องก่อนนะครับผม สังเกตว่าแสงไฟในห้องนะครับ จะมีความมัวนะครับผม มี noise ค่อนข้างเยอะนะครับผม ให้ความสว่างทั่วก็จริงนะครับ แต่ว่าหลอดไฟในห้องนะครับ จะทำให้คลิปที่ได้นะครับ ยังมีความมัวอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองปิดไฟในห้องแล้วมาใช้เจ้าตัว VL66 ของ Ulanzi ตัวนี้ดูจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ปิดไฟในห้องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟจากเจ้าตัว Ulanzi VL66 ตัวนี้กันนะครับผม เดี๋ยวผมจะไล่จากความสว่างที่เบาสุด แล้วก็เร่งขึ้นไป จะเห็นภาพที่ได้นะครับ ไม่มี noise หรือว่าไม่มีความมัวเลยนะครับทำให้คลิปของเราดูคมชัดมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ VL66 ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว RGB นะครับ เราสามารถปรับสีได้นะครับผม แบบนี้นะครับ สามารถปรับแสงส้มแสงขาวได้แบบนี้เขาจะมี 2 รุ่นนะครับ จะมีรุ่นแรกนะครับ ที่ทาง Ulanzi เขาออกมานะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ปรับได้แค่แสงส้มกับแสงขาวนะครับผม ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ VL66 RGB นะครับ เป็นตัวต่อยอดนะครับ พัฒนามาจากเจ้าตัว VL66 ธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเป็น RGB นะครับ ก็สามารถปรับสีได้นะครับ เจ้าตัว VL66 นะครับเขาจะสามารถหมุน 360 องศาแบบนี้ได้นะครับ ปรับองศาหรือว่าหมุนได้แบบนี้นะครับผม แล้วก็เขาจะเป็นเกลียวแบบ1:4 มานะครับผม แล้วก็เป็นช่อง Hot Show หรือ Cold Show ตรงนี้นะครับ เอาไว้ไปต่อหัวกล้องหรือกับต่อกับอุปกรณ์ที่มีช่องเสียบ Hot Show หรือ Cold Show ตรงนี้ด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว VL66 RGB ตัวนี้ความสว่างใช้ได้เลย จะเห็นได้ว่านะครับคุณภาพของแสงแล้วก็ภาพที่ได้นะครับ จะไม่มี noise แล้วก็มีความคมชัดมากกว่าการที่เราใช้หลอดไฟในห้องของเรานั่นเองนะครับผม